ค่าตัวนะสัมภาษณ์อ่ะ
เออ อ่ะ อืมคุยกับคนนี้ต้องมีค่าตัวโอ้ ปกติผู้หญิงเขามีค่าตัวนะ
อืม
<laughs> ผู้ชายจะมีอะไร
ผู้ชายก็มีเดี๋ยวนี้อะ
เอ ออ่ะโอ้โหอันนั้นเรามันไกล
เขาเท่าเทียมกันหมดแล้ว
เออมันไกลเกินไปมันไกลเกินไป
สมัยนี้มันเท่าเทียมกันหมดแล้ว
<laughs> เราดูพระเขาก็แล้วกัน
อืม
นี่
เขาเรียกร้องสิทธิ์กันหมดแล้วเดี๋ยวนี้
เอาเหอะโอเค
เท่าเทียม
จ้าจ้าตามนั้นตามนั้นเราเอาตามนี้ เราไม่พูดไกลตัว เดี๋ยวจะมีปัญหา ต้องระมัดระวังปาก
สิทธิเท่าเทียม
นี่ มายืนดูเขาเรียง เห็นของน้อยๆอย่างเงี้ยนะคุณภาพคับแก้ว ยามขายก็ได้หลายตังค์ เอออันนี้เห็นไหมมี
แต่ไม่ค่อยจะขาย
โอ้
แต่ขายได้เยอะแต่ไม่ค่อยจะขาย
โอ้ โอ้โอ้มีสิงห์ เป็นหลวงพ่ออะไรเอ่ยยังกับหลวงพ่อหอม
น่าจะหลวงพ่อหอม
เพราะว่ามีดวงตาคล้ายหลวงพ่อหอมแต่เป็นสามขวัญนะถ้าคนเนี่ยสามขวัญเขาเรียกว่าขยันหาเมีย
สามขวัญ เป็นกามช้าง
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่งา
ไม่ใช่งา เป็นกาม
ถ้างาก็จะเป็นหลวงพ่อเดิมเลย
อืม
อันนี้เป็นหลวงพ่อหอม
อืม
จะมีไม้กับ
สร้อยที่ได้ไปมีคนเขาก็บอกว่าเป็นกราม
ก็ปล่อยเขา
กรามใช่
เราก็ขายคนที่มันดูเป็นงาเราไม่ขายคนดูเป็นกาม
เออเออ แต่เรา
ถ้ากามเนี่ย
ได้ไปแล้วเราไม่ได้มาเครียดอะไรเยอะหรอกอ่ะ
ถ้ากามมันจะมีรู
อ๋อ
ไอ้นั้นมันไม่มีรูครับ
อ่ะนะวิธีสอน อัน
ต้อง
เขาก็ติงไปไงเพื่อที่จะกดราคาให้ถูกก็ได้นะ
ต้องถามว่า เรื่องปกติเขาก็จะซื้อให้เป็นกระดูก
เออ เออเราก็ไม่ว่าหรอกเพราะว่าเราได้มาแค่ไหนนะเราก็
เนี่ย
บวกกำไรนิดหน่อย
เราก็ได้
เราไม่ได้ไปการันตีฟันธงโป๊ะเชะโป๊ะเชะว่า
เราก็ได้มาเราก็ไม่ได้ซื้อ
อันนั้นคือ
<laughs> เราแลกมา
ไอ้นั่นคือ ไอ้นั่นคืองาฟันธงว่างาพอเขาเอาไปแล้วมันไม่ใช่งา
ไม่ต้องไปใส่ใจ
มันก็ อารมณ์ มันก็งอกเป็นอย่างอื่นไม่เอา
ถ้าเราไปตามคนอื่นเราก็จะมีอารมณ์
เออเออ โอ้ นี่แหละอ่ะ คุยเสร็จ